สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับ พ่อใหญ่ครับ วันจะมาเมื่อกี้ครับเสียดายเนาะครับเนาะเลขมัน บ่เข้าครับ แต่กูนี้ครับ แกก็ฝันอีกแล้วเนาะ ฝันอีกแล้ว แกก็เลยบอกว่า งวดนี้แกฝันเห็นเลข ฝาโลงครับ บ่แน่มันอาจจะออกก็ได้ งวดนี้คือผีครับ เป็นคนพาพ่อใหญ่ครับ ไปเบิ่งเลข แล้วก็ให้พ่อใหญ่ครับ เลือกเลขเอาเลย แต่บัดพ่อเราจะเลือกเลขครับ กลับบ่ให้เราเลือก แต่ว่าผีครับ เป็นคนมาชี้บอกให้เราเลือกตัวนี้แทน แต่ว่าเราตั้งใจจะไปเลือกเลขตัวอื่น แต่ว่า ผีน่ะตบมือพ่อใหญ่แปะแปะครับ ตบออก แต่ว่าผีน่ะมาชี้บอกพ่อใหญ่ ให้เลือกตัวนี้ ให้เลือกตัวนี้ นี่ของเลขงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด ครับ ลองฟังเบิ่งครับ แต่ว่ามันมันเป็นเลขฝาโลงครับ แต่ฝาโลงครับ มันมีผีทุกโลงเลย มันมีศพทุกโลง แต่ก็ให้พ่อใหญ่ครับไปเลือกเอาว่า ไปเลือกเอาสิเอา เอาเลขไหน บ่เข้าใจว่าไปเลือกแค่หยังในเหมือนมันในโลงก็มีโลงศพอยู่แล้ว แกบอกว่าแกฝันนั้นหลังจากที่เลขออกเลยพ่อใหญ่เราเป็นคนที่ว่าบ่ซื้อเลขนะครับ เป็นคนที่ไม่ซื้อเลข แต่แกฝันเนี่ยคือ แกจำตัวเลขไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า มันเป็นเลขเรียงกันเลยนะ แกบอกว่าแกครับ เข้าไปในวัด แล้วก็มันจะเป็นช่องเก็บศพ มันจะเป็นอ่า ห้องเก็บศพนะครับ อยู่ภายในวัดใช่ไหม แต่ลักษณะเหมือนกับเมนบ่ มันบ่ใช่เมนครับ แต่ว่าเมนมันก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่น่าจะเป็นศาลาเก็บศพซะมากกว่า ข้างในครับเป็นที่มืดๆ และกับมันเป็นเวลากลางคืนหรือกลางคืนด้วยซ้ำนะ เวลาสักสองสามทุ่มแหละในความฝัน เพราะว่า เราใส่นาฬิกาครับ แล้วก็เอานาฬิกามาเบิ่งครับ เวลาเกือบสามทุ่มเลยแหละในความฝัน จู่ๆครับ แล้วกับฝันแล้วก็ยางเปิดไฟฉายนะในความฝัน แล้วกับ ยางเปิดไฟฉาย แล้วก็จะไปเปิดไฟในศาลา ปุ๊บ แต่ไฟในศาลาไม่ติดครับขนคิงลุก แล้วก็แกก็ส่องไปส่องมาครับส่องไปส่องมาไม่เห็นใครสักคนครับ แต่จู่ๆครับมันจะมีห้องนึงโอ้ยขนหัวลุกเลย มันจะมีห้องนึงครับที่ว่าเอากุญแจ ของครับ กุญแจไม่ใช่ของแค่ ดอกเดียวไหน บ่ได้ของแค่แม่เดียวพร้อม ของตั้งสามล็อกครับตั้งสามล็อก แต่ มันแปลกตัวเดียวหมดครับ มันเป็นมืดในศาลามันมืดหมดเลย แต่ไฟฉายของพ่อใหญ่เนี่ยคือแกไปส่อง โบฮูอีหยังโดนจิตโดนใจแกครับ แกบอกว่าแกอยากเข้าไปข้างในครับ จู่ๆครับในมือของแกเนาะมันมีไฟฉาย แล้วก็จะมีกุญแจครับห้อยอยู่ในไฟฉาย สามดอก แกก็เอากุญแจครับไปไขเบิ่ง มันก็ออก ดอกหนึ่งหลุด อีกดอกหนึ่งก็หลุด อีกดอกหนึ่งก็หลุดครับ กุญแจดอกใหญ่ครับหลุดทั้งสามดอก มันแปลกมากๆครับ พอไขเข้าไปเลยครับ เปิดออกมาแอบ ข้างในครับ เป็นโลงศพเต็มหมดเลย แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ นั่งอยู่ข้างใน บูฮูครับว่าเป็นคนหรือเป็นผี ห้องมันก็ล็อก ไฟกับบ่มี มืดกับมืด เวลาสามทุ่ม แถมเขาก็ล็อกห้อง และผู้ชายคนนี้คือมาอยู่ที่นี่ได้จังได พ่อใหญ่แกคิดในความฝันครับ และก็จู่ๆครับ เสียงเสียงแว่วแบบเสียงโหยหวนมาเลย ข่อยเป็นคนเบิงอยู่นี่ประมาณนะครับ ประมาณว่าข่อยเป็นคนเฝ้าอยู่นี่ข่อยเป็นคนดูแลอยู่นี่ครับ เจ้าอยากได้อันใดเจ้าเลือกเอาเลย ประมาณนี้ครับในความฝัน พ่อใหญ่ไม่กลัวครับในความฝัน เราเป็นคนที่ บ่ค่อยเชื่อแบบ เรื่องตัวเลข แต่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้อยู่เราบอก แต่ว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยคือแกไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ ถึงแกจะฝันแม่นข้าช้างกระซังแต่แกไม่ค่อยเชื่อเรื่อง โชคลาภนะ พ่อใหญ่อยากได้เลขใดเลือกเอาเลย สี่เอาเลย เอาเลย ประมาณนั้นครับ บอกเสียงแบบแหบๆแบบเสียงโหยหวนเลยนะครับในความฝัน แกก็ไม่กลัวนะครับในความฝันไม่กลัว แต่มือครับมือสิเราบอกนะ คือขาเนี่ยปกติ ปากก็บอกปกติบ่ย่านในใจกับปกติ แต่มือพันสั่นอยู่สิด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 ิครับ มือพ่อใหญ่ครับ แกก็เลือกเนาะ แกเห็นเลขครับ มันมีหลายโลงศพครับ แล้วก็ข้างในครับจะมีศพอยู่ด้วย แต่บ่เข้าใจว่า แกจะเลือกไปทำไม แกบ่เข้าใจครับ ให้แกเลือกไปทำไม ทุกเลขครับ มันลงท้ายด้วยห้าหนึ่ง ทุกโลงศพครับ มันลงท้ายด้วยห้าหนึ่งทั้งหมดเลยครับ แกก็กำลังจะไปชี้ โลงศพตัวนี้ครับ จู่ๆครับ มือผู้ชายคนนี้ครับมาตบแปะลง จนเจ็บครับ จนมือเขาสั่น ตบแปะลง อีกอันหนึ่งครับ แกก็จะไปชี้ตัวนี้ปุ๊บ มือครับมาตบแปะลงอย่างแห้งเลย บ่ให้พ่อใหญ่เลือกครับ ตอนแรกว่าให้คอยเลือกคอยก็จะเลือกแล้วเนาะผมว่าประมาณนั้น จู่ๆครับบ่ให้เลือกครับผีครับมาชี้ว่าให้ให้เอาตัวนี้ ให้เอาตัวนี้ครับ ผีชี้เลขให้พ่อใหญ่ครับในโลงศพก็คือเลข เจ็ดห้าหนึ่ง กับเก้าห้าหนึ่งครับ นี่คือผีชี้เลขให้สองหาง คือมันเป็นโลงเจ็ดห้าหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่ง พ่อใหญ่ครับเราตกใจเลยเนาะเราเราตกใจหัวใจเราสั่นตุดๆๆๆเลย มันเป็นเลขฝาโลงที่ว่ามันออก เจ็ดหาหนึ่งเมื่อกี้ มันออกเจ็ดหามันที่มันออกเจ็ดหาเจ็ดเมื่อกี้ครับ แล้วก็มันออก เก้าหาหนึ่ง ของงวดปีพูนครับ แกก็เลยงงว่าอู้มันจะมาอีกรอบบ้องวะนี่เพราะว่าเจ็ดห้าหนึ่งมันยังไม่ออกเลยนะ หรือมันจะมางวดนี้บ่แล้ววะ เจ็ดห้าหนึ่งครับกับเก้าห้าหนึ่งที่ว่าผีเลือกให้แต่ว่าเก้าห้าหนึ่งน่ะมันเคยออกอะไรของ ปีนี้สิบเจ็ดมกราเนี่ยแล้วก็สิบเจ็ดมกราปีหกห้ามันเคยออกแล้ว <coughs> หกห้ามันเคยออกหกหกมันก็เคยออกหรือมันจะออกอีกพ่อผีชี้เลขให้ก็คือเจ็ดห้าหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่งแต่ทุกโลงศพครับเขียนลงท้ายด้วยห้าหนึ่งทั้งหมดเลย แต่ว่าเลขที่ว่ามันอยู่ข้างล่าง เลขมันอยู่ข้างล่างนะคือมันจะมี แปดห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งครับที่ว่าแกเห็นนะข้างล่าง นอกนั้นคือแกมองไม่ชัดครับ แต่แกมองชัดมากก็คือมันเป็นห้าหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเลขอื่นนะแกจะจำไม่ได้เลยแต่นี่คือมันเป็นเจ็ดห้าหนึ่งมันเป็นเลขฝาโลงที่ว่า แกฝันตลอดตลอดนะครับ เจ็ดห้าหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่ง แล้วก็ลงท้ายด้วยห้าหนึ่งแกก็เลยเห็นแปดห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่ง แกเห็นตัวหน้าครับแต่ถ้าให้จำนะแกตอบตามตรงครับว่าแกจำไม่ได้หรอก แต่มันเป็นตัวเลขเรียงกันนะ ลงท้ายด้วยห้าหนึ่งทั้งหมดครับแกก็เลยจำได้ แต่แกชอบมากก็คือเจ็ดห้าหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่ง ทำไมถึงชอบมาก ผีครับตีมือเราจนแดงหมดเลย ตีมือเราจนเจ็บคือเจ็ดห้าหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่งที่แกเห็น บางคนครับอาจจะไม่ได้ฟังฝันเนาะอาจจะรีมาเบิงว่าเออคือหลายหางแท้เนาะคือผมอยากให้ได้ฟังดูครับว่าความฝันของแต่ละคนเขาฝันแบบใดแต่นี่คือพ่อใหญ่แกฝันแบบนี้ครับ บางทีกะคนฟังก็ฟังก็มีครับแต่ก็แต่พ่อใหญ่แกจะเป็นคนที่ไม่ซื้อเลขนะครับ แต่คนที่ซื้อก็คือลูกหลานเราชาวบ้านครับที่ว่ามาถามฝันเรา แกก็เล่าฝันให้ฟังนะแกก็บอกเลยแหละเจ็ดหาหนึ่งกับเก้าหาหนึ่งละผีเนี่ยตีมือข่อย ตีมือข่อยบอกแบบนี้ แต่ว่าข่อยก็เห็นแปดหาหนึ่งหกหาหนึ่งสี่หาหนึ่งข่อยก็เห็นแบบนี้ ข้างล่างแต่ว่าผีตีมือแล้วก็สี่บอกนะสองหางระหว่าง ลองดูครับเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ อาจจะมากก็ได้ได้งวดนี้นะครับอาจจะมาสามตัวตรงทุกครั้งสามตัวตรงหมดเลยงวดนี้อาจจะมาสามตัวตรงก็ได้สิบเจ็ดมกราคมหกหกครับผมขอบคุณหลายๆครับ